คะแนนต่างกันประมาณ 100,000 นะครับ ตัวคิรินเนี่ยนำหน้าจริง ๆ แล้ว S10 Lite มัน test ได้เยอะกว่านี้ผม test ไป test มามันได้ซำนี้นะฮะ อย่างหนึ่งคือมันไม่มี OIS ในราคาขนาดนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นจุดด้อยของมัน แต่มันมี EIS บวก gyroscope ในการทำกันสั่นให้ แต่ว่ากันสั่นนั้นเนี่ย ถ้าถ่ายตอนเช้าเนี่ยคุณโอเค แต่ถ้าเกิดคุณถ่ายวิดีโอตอนมืดนะฮะ มันจะเป็นสั่นไหมมันจะซ้อนๆ ซึ่งผมรำคาญจุดนี้มากนะครับ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมพบกับการรีวิว Samsung Galaxy A71 5G และที่อยู่ในมือผมนี่คือสี Prism Cube Silver แล้วจะมีอีก 2 สีที่ขายนะครับก็คือสี Prism Cube Black แล้วก็ Prism Blue หมาหอนหนักมากตอนนี้ตี 4นะครับ เปิดราคามา 19,990 ในความคิดส่วนตัวผมค่อนข้างเปิดราคามาแรงนะครับ แต่ถ้าเราย้อนดูตัวท็อปที่ออกมาราคา 30,000 กว่าเนี่ยมันเปิดมาราคาที่ถือว่าไม่แพงในแบรนด์ Samsung นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมือถือ 5G มันเริ่มออกมาแล้วราคามันถูกมาก ฉะนั้นถ้าเราจะมาเทียบกับราคาถ้าเวลานี้คือมันค่อนข้างราคาสูงเลยทีเดียว แต่ ตัว Samsung Galaxy A71 5G เนี่ยเขาเปิดราคามาเพื่อเล่นกับ Operator แล้วก็เปิดราคามาเพื่อเล่นราคาตลาดอ่ะเดี๋ยวมีโค้ดลดมีอะไรเขาก็อะไรเงี้ยเองนะฮะ จริง ๆ แล้วผมว่ารุ่นนี้มันมีความคล้ายคลึงกับ S10 Lite มากๆ เหมือนเอา S10 Lite อ่ะมายัด 5G เพิ่มเติม แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะใช้ชิปใหม่ เดี๋ยวเรามาพูดกันในเรื่องต่อไปนะครับ ตัวสีเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้พิศวาสไอ้สีตัวนี้ที่เขาเรียกว่า Prism Cube เนี่ยตัวก่อนมันเป็น Prism Crush ใช่ไหมตัวนี้เป็น Prism Cube แล้วนะครับ มันจะเป็นลายแบบ4ตารางแบบเนี้ย สีข้างล่างมันจะเป็นสีเทาที่แบบว่าด้านๆ สีข้างบนจะเป็นเหมือน CD ที่เป็นเหมือน Galaxy Note นะครับ แต่ว่ามันจะไม่เหลือเมาๆเท่านะครับ ตัวนี้จะเป็น Metal Frame มาแล้วนะครับ ตัวเดิมจะเป็นพลาสติก อันนี้ไม่รู้ผมไม่ได้เข้าไปผสมผสานกลมเกลียวกลมกลืนกับโรงงานเขานะฮะเขาเคลมมายังไงผมว่าตามนั้น ส่วนทนไม่ทนเนี่ยผมไป drop test ให้คุณผู้ชมมาแล้วนะฮะ มันจะเป็นรอยบากตรงนี้เห็นไหม ก็ถือว่าดีผมลงตรงขอบเหลี่ยมอะอ้วกเข้าไปนะครับ นี่เป็นรอยแบบบุบเข้าไปเลย นะครับ ก็ภาวนานะครับ อย่าให้ซัมซุงมาเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะโดนปรับเงินที <laughs> ประมาณนี้นะครับ รูปทรงก็ไปดู preview เอา และที่สำคัญคือตัวนี้มันไม่คือถ้าใครที่ชอบ S10 Lite นะ แต่มันจะมีบางกลุ่มที่แบบไม่ซื้อ S10 Lite เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า S10 Lite มันไม่มีช่องหูฟังอันเนี้ยสำคัญมาก บางคนเนี่ยเอาไมค์มาต่อเพื่อไปไลฟ์สดมันสะดวกกว่ามาก ใครจะไปพกหางหนูตลอดถูกไหมอย่างผมเนี่ยผมซีเรียสมาก เมื่อก่อนผมใช้ S10 Plus มันมีรูต่อ ผมเอาไปทำงานเอาไปไลฟ์งานเอาไปถ่าย Vlog ก็เสียบไมค์เข้าสะดวกนะครับ ก็มันยังจะมีรูหูฟังอยู่แล้วก็ลำโพง แล้วก็รูชาร์จแบบ Type C Type C นี่รองรับ 25 วัตต์เหมือนกับ S10 Lite แล้วก็ A71 ตัวเก่าเลย ด้านซ้ายไม่มีอะไรนะครับ ผมจะไปแบบเร็วๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่องที่ใส่ซิมแบบไฮบริดก็สามารถใส่แบบ 2 ซิมแบบนาโนหรือไม่ใส่นาโนก็ไปใส่ SD card ได้นะ ประมาณนี้ แล้วก็มีไมค์ตัวนี้ กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล f 2.2 นี่เท่ากับ Galaxy S10 Lite เลยนะครับ เท่ากันเลยนะครับ เหมือนกันเลย ผมบอกเลยว่า S10 Lite ที่ผมซื้อมาเนี่ย เหมือนกันเดี้ย Dimension ครับ คุณดูเลย น้ำหนัก A71 เนี่ยอยู่ที่ 185 นะครับ S10 Lite อยู่ที่ 186 ไอ้ตัวนี้หนักน่าจะเป็นเพราะ Super Steady OS ใหญ่ๆเนี่ยนะตัวนี้เป็นซีรีส์ A ถือว่าซีรีส์ A ขั้นบนๆเลยนะ เพราะว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ผมเทียบมาเนี่ยมีคล้ายๆกับไอตัว S10 Lite S10 Lite นี่ก็จะเป็นท็อปกับไม่ท็อปเขาเรียกว่าท็อปแบบ entry มากกว่าประมาณนั้นนะครับ ถ้าท็อปแบบ country มันก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่ง หน้าจอเนี่ยเท่ากันเลยเป็น 6.7 นิ้วเท่ากัน ไอตัวเดิมก็เท่ากันนะครับ เป็น Super AMOLED Plus เท่าเหมือนกันเลย แต่ผมรู้สึกว่าจอตัวเนี้ยเหมือนกับ S10 Lite เลย ความสว่างความใสคือกันเลย เหมือนกันเลย ขอบจอนะครับ เนี่ยคุณจะสังเกตว่าขอบต่างๆ เหมือนกันเดี้ยนะครับ dimension ด้านหน้าเหมือนกันเดี้ยปุ่มยังเหมือนกันนะครับ ยกเว้นไอเสาสัญญาณนะ เสาสัญญาณตัว A71 5G ตรงนี้ ไอตัว Galaxy S10 Lite อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องรูไมค์มันจะเยื้องๆกันนิดนึง แล้วก็ตรงใส่ซิมนะครับ S10 Lite เนี่ยมันจะไปอยู่ด้านซ้ายนะครับแต่ว่า A71 มันจะอยู่ข้างบน ด้านล่างนี่เหมือนกันนะครับ รูไมค์รูอะไรเหมือนกันด้านล่าง แต่ว่ามันจะต่างตรงที่ตัวเนี้ยมีรูหูฟังนะครับ มาดูความบาง ความบางผมจะไล่ตั้งแต่ A71 ตัว 4G นะ ตัวนั้นจะบางอยู่ที่ 7.7 มิลนะครับ ซึ่งพอมันบางมากเนี่ย มันจะร้อนนะครับ พื้นที่ในการระบายความร้อนมันค่อนข้างคับแคบ ตัว A71 5G จะบางอยู่ที่ 8.1 มิล เท่ากับตัวนี้เลย เท่ากันเลยคือ dimension แม่งเหมือนกันเลย ยกเว้นกล้องหลังนะครับ กล้องหน้าอะไรความละเอียดเหมือนกันจอตัวเดียวกันเลยมั้งเนี่ย เหมือนกันเลยครับ touch ลื่นไหล spoke dark สวิวิวคือกันเลยนะครับ ทีนี้มาไล่กล้องหลังครับ กล้องหลังใหญ่ๆเนี่ยนะครับ 64 ล้านพิกเซล ตัวเนี้ยเหมือนตัวเดิมเลยนะครับ ตัว A71 4G ก็ 64 ล้านพิกเซล ตัวนี้เซ็นเซอร์ใหญ่นะครับ เป็น f 1.8 นะครับ ultra wide lens ข้างล่างนี้นะครับ นี่ ultra wide เนี่ย 12 ล้านพิกเซลก็เป็น gen ใหม่แล้ว ตัวเดิมก็ 12 ล้านพิกเซลเหมือนกัน f 2.2 123 องศานะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ macro 5 ล้านพิกเซล f 2.4 ตัวบนสุดตรงเนี้ยเป็นเลนส์ depth 5 ล้านพิกเซล เท่าเดิมเลยนะครับ แล้วก็ไม่มี OIS ในตัวนะครับ ถ้าเทียบในราคา 19,000 คุณไม่มี OIS นี่ถือว่ามันไม่สมควรกับราคานี้นะ มันไม่มี OIS แต่เขามี EIS บวก gyroscope ในการกันสั่น เดี๋ยวมาดูว่ามันดีแค่ไหนนะครับ บางตัวมันไม่มีอาจจะทำได้ดีก็ได้บางคนบอกแบบนี้ ตัวนี้มาพร้อม Android 10 One UI ตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันเลยคือ Samsung ก็อัพไล่ๆกันมานะครับ ผมเพิ่งอัปเดตฟังก์ชันใหม่ได้ Single Take มาด้วย คือได้ฟังก์ชันของตัวท็อปก็ได้ลงมานะครับ ปกติเมื่อก่อน Samsung จะแบ่งกันเยอะมากนะครับ คือแบ่งชนชั้นเลยแหละว่ามันไม่มี แต่ตัวนี้ก็ได้มาครบ RAM 8 Storage 128 เพิ่ม Micro SD card ได้1 TB เป็นไงล่ะ และตัวนี้มาพร้อมชิปตัวใหม่เป็นชิป Exynos 980 ในรหัส 3 ตัวนะครับ สิ่งที่ผมค้นพบเลยก็คือความร้อนจัดการได้ดีขึ้น แต่ไม่ถึงกับ Perfect เหมือนกับ Snap นะครับ ที่มันเป็นซีรีส์ 3 ตัวอย่างเช่น A21s เนี่ยจะใช้ 850 ใช่ป่ะ ไอตัวนั้นนี่เล่นเกมดีมากนะครับ แต่มันจำกัดไว้ที่ 30 เฟรมเท่านั้น แต่ถ้าเกิดคุณไปเล่นจริงๆครับ frame rate มันดันเกาะๆเลยนะครับ แล้วเหมือนว่าภาครับสัญญาณมันดีขึ้นอีกนิดนึงด้วย คือผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจับสัญญาณ 4G ดีกว่าไอ้ตัวนี้ด้วยซ้ำไป แล้วก็ Exynos Series ที่มี 3 ตัวเนี่ยมันได้โดนพัฒนามาใหม่นะครับ เรื่อง 1 จัดการความร้อนผมจะไม่พูดถึงเทคนิคลึกๆนะครับ แฟนคลับรู้ทุกคนรู้ว่าพัฒนามาแล้วประมาณนี้ 8 นาโนเมตรด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันที่ตัว S10 Lite เนี่ยใช้ Snapdragon 855 เป็น 7 นาโนเมตร สิ่งที่มันมีความคล้ายคลึงกันคืออะไร เดี๋ยวเราจะเปิด AnTuTu ให้ดูนะฮะ ลืมบอกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการถ่ายภาพครับ Exynos ที่มีซีรีส์ที่มี 3 ตัวครับ คุณไปดูรีวิว Galaxy A21s ได้เลยครับ ในราคา 6,000 กว่าบาท คือถ่ายได้ดีมาก Ultra Wide คือผมบอกเลยว่าตบกระจุยตัวนี้เหมือนกันครับ คุณเอาตัวท็อปมาเทียบมันได้เลย เดี๋ยวเราจะไปพูดในเรื่องกล้องไม่อยากจะอวยตอนนี้ มาดู AnTuTu กันเลย ผมเปิด AnTuTu นี่ผมเทียบกับตัว Kirin 990 5G ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Exynos 980 ขวาสุดเป็น Snapdragon 855 คุณดูคะแนนที่แตกต่างกันนะครับ คะแนนต่างกันประมาณ 100,000 นะครับ ตัว Kirin เนี่ยนำหน้าจริงๆแล้ว S10 Lite มัน test ได้เยอะกว่านี้ผม test ไป test มามันได้ซ้ำนี้นะฮะ คุณเห็นอะไรในตัวเลขนี้นะครับ จะเห็นว่าตัว CPU ของ Exynos 980 มันจะพอๆ Snapdragon 855 แต่สิ่งที่แตกต่างคือคะแนน GPU คุณดูฮะ แล้วก็คะแนนเมมนะครับประมาณนี้เนี่ยมันจะห่างกันประมาณนี้ อันนี้ผมเทียบให้ดูคะแนนคร่าวๆว่าเราจะสามารถคาดหวังกับประสิทธิภาพมันได้ยังไงบ้าง อ่ะ ปิดไปของเว่ยผมเอาคุณมาเทียบแค่นี้ นี่คือ CPU ตัวใหม่ของ Samsung ที่ผมรู้สึกใช้งานแล้วไม่ตะกุกตะกิกตะกุกตะกิกใจเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันรับสัญญาณ 4G ได้ดีกว่า Snap 855 ของ S10 Lite ด้วยซ้ำจริงๆแล้ว S10 Lite เนี่ยรับขีดสัญญาณได้แค่ขีดถึง 2 ขีดเท่านั้นในห้องนี้นะครับ ส่วนตัว A71 5G รับได้เต็มเลย 4 ขีด แล้วผม test Wi-Fi ผมเล่นเกมเนี่ยไม่กระตุกเลย คือ ping จับได้เกาะๆนะครับ แต่เรื่องของ Wi-Fi ตัวนี้ต้องรออัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันเป็นแค่เครื่องทดลองนะครับ แล้วก็ตัว 5G ตัวนี้นะครับรองรับความเร็วสูงสุดที่ 2.55 จิกะบิตเลย ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับในปัจจุบันนี้ที่รองรับเครือข่าย 5G และตัวนี้รองรับแค่ 2006 คุณไม่ใช้ True คุณก็ใช้ AIS นะครับ มาดูเรื่องของหน้าจอการ touch ครับ คุณจะรู้สึกว่าความรวดเร็วไม่ต่างจาก Snap 855 นี่คือการใช้งานแบบทั่วไปนะ เดี๋ยวคุณจะมาดราม่าผมอีก รู้สึกว่ามันรวดเร็วมากนะครับ ด้วยคะแนนที่มันใกล้ๆเคียงโอเคมันสู้ไม่ได้หรอก แต่ว่าใน range ของ mid range ระดับกลางของ Samsung ผมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้ว ทีนี้ตัวนี้มันมีสแกนนิ้วบนหน้าจอที่ผมรู้สึกว่ามันดีกว่า gen ที่ผ่านมาเลยของ Samsung แต่ Samsung เนี่ยมันจะมีบางทีที่เนี่ยเนี่ยมันดีเห็นปะกำลังจะบอกว่ามันจะมีบางทีที่เราจะต้องเล็งแม่นๆหน่อย แต่คือสแกนนิ้วมันดีกว่า ทุกตัวที่ Samsung เคยทำมาบนหน้าจอ ยกเว้นไอ้ตัวเนี้ยมันอัปเดตแล้วคุณผู้ชม มันก็จะแบบ เนี่ยโอเคหน่อย แต่คุณต้องเล็งตรงจริงๆ คือ Samsung มันจะมี area ที่น้อยมากที่ให้คุณเล็งอ่ะ คุณยกขึ้นมาเห็นไหมมันก็เปิดหน้าจอเวลาคุณยกถือขึ้นมามันเปิดหน้าจอคุณก็สแกน สแกนดีมากนะครับ ถ้าเทียบกับ Samsung ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นถือว่าธรรมดา พูดอย่างนี้ดีกว่า ทีนี้มาดูการใช้งานฟีเจอร์ฟังก์ชันมันมีอะไรมาให้บ้าง แน่นอนมันจะมีพวกแอปพงแอป pair มาให้ เช่นเดียวกัน คือตัวนี้เป็น Galaxy A ระดับท็อปซึ่งจะไม่แตกต่างอะไรกันเท่าไหร่หรอกเปิดมาฮะ มันก็จะมีแบบนี้เหมือนกันเลย Link to Windows ก็มีฟีเจอร์ฟังก์ชันเหมือนกันเลยนะครับ อย่างผมตอนนี้ถ้าผมพูดตรงๆนะผมไม่ติดโปร iPhone 11 ผมไปซื้อตัวนี้จริงๆ เพราะว่ากล้องมันดีกว่า S10 Lite คือผมก็ตกใจเหมือนกัน ทีนี้มาดูเรื่องของการเล่นเกม การเล่นเกมเนี่ยรู้สึกว่าตกใจเหมือนกันที่ซัมซุงพัฒนา Exynos มาได้ดีกว่าเดิม แต่ไม่ได้ดีเท่าคนอื่นนะครับไอตัว A71 5G มันไม่ได้ทำมาสำหรับเกมเมอร์จ๋าครับ มันทำมาสำหรับวัยรุ่นอะไรเงี้ยเข้ามหาลัยวัยทำงานที่ต้องการมือถือใช้เล่นเกมบ้าง ไม่ได้แบบมาจริงจังเกมเมอร์จ๋าๆเล่นเกมเนี่ย ROV 59 60 เล่น 3 เกม 1 ชั่วโมง frame rate ไม่ตกเลยคือลื่นๆเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นใช้ 4G ด้วยนะครับ แต่ว่าเกมแรกเครื่องจะร้อนเร็วแต่เกมที่ 2 เกมที่ 3 คือจะรักษาอุณหภูมินั่นละแต่คุณต้องทำใจว่ามันจะร้อนตรงเนี้ย หน่อย ผมเล่นในห้องที่ไม่เปิดแอร์นะครับ แต่อุณหภูมิมันยังคงที่อยู่ที่ประมาณ 26 27 ภายใน 1 ชั่วโมง ถ้าเกิดคุณเล่นแบบ 4G ให้ขอให้คุณพัก พักสายตาเถอะนะ คนดีนี่เป็นไงล่ะ พักสายตาไว้ก่อนก่อนที่จะเล่นนะครับ ถ้าคุณเล่นแบบ Wi-Fi ผมตีให้เลยนะ ชั่วโมงครึ่งมันยังไหว ROV เล่นไปเลย แต่ถ้ามันยังไงก็ไปดูในกลุ่มเอา ผมไม่อยากการันตีนะครับ ความร้อนเนี่ยผมว่าเป็นห่าง S10 Lite ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าไปเทียบกับแบรนด์อื่นที่มันใช้ Snap 865 อะไรเงี้ยมันยังเป็นรองนะครับ แล้วก็ frame rate ไม่ตก นอกจากคุณจะอัดหน้าจอนะครับ เพราะอัดหน้าจอของมันเนี่ยมันให้bitrate มาค่อนข้างสูงทีเดียว เพราะเวลาเรามาเปิดเนี่ยมันค่อนข้างจะชัด ฉะนั้นอัดหน้าจอมันจะลดลงประมาณ 58 frame rate <laughs> ซึ่งคุณซีเรียสไหมผมไม่ซีเรียสนะ แล้วก็ Call of Duty ครับ ปรับได้ระดับแบบสูงเลย และ frame rate แบบสูงสุดเลยนะครับ ถ้าไม่อัดจอเล่นแบบลื่นเลยนะ แต่ภายในเกมหนึ่งเนี่ยมันร้อนมากเลยนะครับ ถ้าปรับสูงสุดทุกอย่างครับ เกมหนึ่งเนี่ยคุณต้องพักเพราะมันร้อน แต่ถ้าเกิดคุณปรับมากลางมาอะไรเน้น frame rate ที่มันลื่นไหล คุณเล่นได้ยาวๆได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ PUBG ด้วยการที่ตัวนี้มันมีเกม plug-in มาให้ มันก็จะมีการให้เปิดตัว Perf Z อะไรพวกนี้คือในเวอร์ชันเก่าๆ มันจะไม่มีให้เปิดตัวพวกอันนี้นะที่มันโชว์แบบนี้นะครับ มันจะมีเวอร์ชันใหม่ๆที่มันสามารถเปิดแล้วมีกราฟโชว์ได้ ซึ่งไอ้กราฟโชว์มันยังไม่แม่นกับเกมเท่าไหร่ จากที่ผม test กับ ROV คือบางทีมันโชว์ 58 ROV โชว์ 61 60 อย่างเงี้ย คือมันยังไม่สอดคล้องกัน ฉะนั้นผมจะไม่อ้างไอ้ตัวนี้นะครับ การเปิด PUBG เล่นแบบกราฟิกสูงสุดเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจะทำได้ประมาณ 3-40 frame rate มันจะกระตุก คุณเปิดเล่นสุดไม่ได้นะครับ มันไม่มีความสุขในการเล่นเลย มันจะไม่เหมือนพวก Snap พวกนี้เปิดเล่นสุดได้ แต่ไอ้พวกนี้มันก็เล่นได้ไม่ยาวถูกต้องปะฉะนั้นคนที่เล่น PUBG ส่วนมากจะเปิดประมาณกราฟิกกลาง frame rate สูงไม่ก็กราฟิกต่ำสุด frame rate สูงตัวนี้เล่นได้นะครับแต่อย่าอัดหน้าจอนะอัดหน้าจอปุ๊บมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเข้าเกมให้ดูนะครับอย่างเช่น Call of Duty เนี่ยมันจะมีกราฟแสดงมาตรงนี้ฮะเนี่ย33 องศานี่คือเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับความร้อนของแบตเตอรี่ แล้วก็ GPU 2 CPU 6 อันนี้ FPS 26เหลือ 14 พวกตอนเข้าเกมมันจะแบบช้าๆอย่างนี้แหละ แต่พอไปเล่นจริงๆเนี่ยมันดันไป 60 ดันอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับถือว่าคุณก็เปิดดูได้นะครับแต่สำหรับผมผมไม่เปิดนะครับผมไม่อยากให้อะไรมันมาซ้อนกันเยอะๆทีนี้มันเรื่องกล้องครับกล้องหน้าคล้ายๆตัวเดิมแล้วก็คล้ายๆ S10 Lite ด้วย แต่อย่างที่ผมบอกอะตัวชิปประมวลผลนี่ก็มีส่วนนะครับตัวชิปประมวลผลแยกออกมาที่ประมวลผลกล้องอีกทีนึงก็มีส่วนที่ไป test มาครับตัวนี้จะออกโทนแบบ warm ๆตัวนี้จะอมแดงๆอย่างที่ผมรีวิวไปอะกล้องหน้าของ S10 Lite จะอมแดงๆแต่คุณภาพความชัดพอๆกันเลย แล้วก็กล้องหน้าตัวนี้เนี่ยถ่ายพอใช้ได้นะ ถ้าเทียบในราคา 19,000นี่ผมถือว่ามันอยู่ที่ประมาณ 5 คะแนน 6 คะแนน แต่ถ้าคุณซื้อได้ถูกกว่านั้นก็ดี ยิ่งถ่ายตอนกลางคืนก็คมชัดดี องศามุมกว้าง คุณเอาไปถ่ายอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ Beauty แล้วก็มีฟิลเตอร์ส่วนตัวที่อัปเดตมาเนี่ยมันจะเป็นรูปตัว N อย่างเงี้ยคือ New ไง เนี่ย ฟิลเตอร์ส่วนตัวคือจะเหมือน S20 Ultra เลยเหมือนตัวท็อปเลยคือ ถ้าคุณมีภาพที่มันมีฟิลเตอร์ที่คุณชอบ คุณเอามาก๊อปได้เลยครับก๊อปฟิลเตอร์ปุ๊บคุณถ่ายมามันจะผสมฟิลเตอร์นั้นให้เลย Live Focus มีมาให้ทำได้ดีพอๆกันอะกับ A71 เก่ากับตัวเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเรามีเครื่องเดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูจริงๆมันมีความต่างของมัน แต่ถ้าเราไม่เปรียบเทียบอะมันก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะต่างขนาดไหนคือผมเอาไปเปรียบเทียบมา มันถึงรู้ว่าโทนมันต่างกัน แต่นอกนั้นมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่สิ่งที่อัพมาก็มี Single Take เรากดรัวเงี้ยฮะ มันก็จะถ่ายรูปรัวๆ CPU มันประมวลผลไหวมันก็จะได้มาเห็นไหมนี่ก็คือฟีเจอร์เดียวกับตัวท็อปได้เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะโหมดถ่ายกลางคืนกล้องหน้าก็ถ่ายได้เหมือนกัน เหมือน S10 Lite เลยนะครับ ถ่ายได้เหมือนกัน ก็กล้องหน้าก็อยู่ในเกณฑ์สัก 5 เต็ม 10 นะครับ ไปสู้พวกแบรนด์ที่เน้นกล้องหน้าไม่ได้จริงๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาโดยรวมทุกอย่าง ผมว่าตัวเนี้ยคือทำได้ดี ทั้งรวมวิดีโอด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้กล้องหน้าอัดวิดีโอด้วย 4K ด้วย มาดูกล้องหลังครับ กล้องหลังเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมชื่นชอบในเลนส์ ultra wide มาก ผมบอกได้เลยว่าแม่งดีกว่า S10 Lite ที่ผมอยู่ถืออยู่ในมือ ส่วนโทนใครจะชอบสมจริงมากกว่าคุณไป S10 Lite นะครับ มันจะถ่ายมาสมจริง แต่ตัวนี้คือถ่ายมาแบบถูกจริตคนทั่วไปมาก ผมเนี่ยไป บัวนาคาเฟ่อยู่ที่อุบลใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยกะไปถือเล่นเพราะของเพิ่งส่งมานะ แต่ผมพอถ่ายไปรูปสองรูปปุ๊บ เฮ้ย แม่งกล้องดี ultra wide แม่งโคตรดีสรุปว่ากล้องนี้เป็นกล้องหลักคือถ่ายกระจุยเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปครับผมบอกเลยว่าผมถ่ายกระจุยเลยเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยใช้จริงว่ะดูฮะรูปเนี่ยโอ้โหเพียบครับอันเนี้ยคือมันจะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ซึ่งกล้องไอ S10 Lite เนี่ยผมว่ามันก็โหดแล้วนะครับแต่ว่ามันสู้ A71 ไม่ได้จริงๆเนี่ยอย่างรูปเนี่ยฮะคุณจะเห็นความมืดของมันได้เลย ตัวเนี้ยคือมันจะมืดอยู่แล้วแต่ A71 5G ครับเวลาคุณไปถ่ายในที่ที่มันย้อนแสงอะไรก็ตามคุณ ultra wide ใช่ไหมคุณแตะ ชดเชยแสงครับเห็นไหม จากเมื่อกี้คุณแตะชดเชยแสงครับแล้วคุณถ่ายปึ๊ก คือรูปมันออกมาเนี่ยสว่างสวยเลยนะครับคือมัน optimize มาดีมากแล้วผมจะเอารูปขึ้นมาเทียบกับ S10 Lite ให้คุณดูผมบอกแค่นี้ว่าในราคานี้ ultra wide คือโหดมากๆครับดูอย่างเงี้ยรูปอย่างเงี้ยคือแม่งดีมากอะออฟอร์อะไรไปถ่ายด้วยออฟอร์ยังตกใจคือผมถือไปเล่นๆนะเครื่องนี้กะไปถ่ายแบบเอ้ยเก็บช็อตคงไม่ดีเท่าไหร่หรอกคงคิดว่าก็แค่ตระกูล A แต่ที่ไหนได้แม่ง มันกินหลายรูปนะครับผมบอกเลยแต่อันนี้อยู่ที่คนชอบด้วยนะเนี่ยฮะอย่างรูปเนี่ยโคตรต่างอ่ะมันจะมืดอยู่แล้วนะฮะมันจะมืดอยู่แล้วเนี่ยคือเก็บ DR เก็บอะไรมาสวยมากกล้องหลักผมไม่พูดถึงมันพอๆกันอีกอย่างหนึ่งคือกล้องมันคมมากมันเหมือนมันเร่งช้าอะครับคุณดูดิผมบอกไม่ถูกว่ะแต่คือถ้าเอาใช้ง่ายแล้วมันถ่ายด้วยเดี๋ยวดิ คือมันถ่ายมาโอเคอ่ะผมให้8เต็ม10เลยนะครับอ่ะแล้วการแต่งแกลเลอรี่นะครับมันจะเหมือนตระกูล S เลยก็คือว่ากดตัวนี้ครับอัตโนมัติได้เลยมันก็จะ boost สีขึ้นมาปึ้งเนี่ยสีสันดูฮะคือสีจะหวานขึ้นกว่าเดิมอ่ะคือมันแต่งมาให้เลยอ่ะสวยเลย ดูดิ นี่เลนส์ ultra wide ครับคือถ่ายมาสวยเลยอ่ะคือผมชอบเลนส์ ultra wide มากนะแต่เลนส์อื่นเนี่ยอย่างกล้องหน้าเนี่ยคือกล้องหน้าเป็นอย่างหนึ่งตอนที่ผมยังไม่อัปเดตซอฟต์แวร์นะมันค่อนข้างเพี้ยนสีมันแบบมันตุ่นสีแดงๆเนี่ยเห็นไหม เพี้ยนเลยแต่ตอนนี้น่าจะอัพแก้แล้วนะครับอัพแก้แล้วมันอัพมาเรื่อยๆอันนี้มันเป็นเครื่องทดลองส่วนแสงน้อยนี่พอใช้ได้นะครับถ่ายใช้ได้มีโหมดกลางคืนมาให้ด้วยใช้ได้ทั้งเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide เลยทีเดียว detail ครับทำมาได้ดีมากเลนส์ ultra wide เนี่ยแต่ว่าถ้าถ่ายแบบไม่มีนี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ยแสงน้อยนะครับทุ่งศรีเมืองผมไปมาเนี่ยคุณตุ๊กตาโอเคเลยนะครับอยู่ในเกณฑ์แบบดีดีดีเลยแหละคนเอาไปถ่ายแบบแนวเที่ยวๆแนวแบบว่าร้านกาแฟน่าจะชอบเลนส์ ultra wide นะครับทีนี้มาโหมดวิดีโอครับวิดีโอเนี่ยตัวเนี้ยติอย่างหนึ่งคือมันไม่มี OIS ในราคาขนาดนี้นะครับต่อให้เขาขายสัก 16,000 17,000เนี่ยผมก็ยังต้องติอยู่ดีเพราะเขาไม่มี OIS นี่คือสิ่งที่เป็นจุดด้อยของมันแต่มันมี EIS บวก gyroscope ในการทำกันสั่นให้แต่ว่ากันสั่นนั้นเนี่ยถ้าถ่ายตอนเช้าเนี่ยคุณโอเคแต่ถ้าเกิดคุณถ่ายวิดีโอตอนมืดนะฮะมันจะเป็นสั่นเว้ยมันจะซ้อนๆซึ่งผมรำคาญจุดนี้มากนะครับวิดีโอเนี่ยอัดได้กล้องหลังถึง 4K 30 เฟรมแล้วก็ Full HD แบบ 60 frame rate นะครับส่วน S10 Lite กล้องหลังเนี่ยจัดได้แบบ 4K 60 เลยนะครับนี่ก็มีความต่างอยู่นะครับผมส่วนกล้องหน้าจะเป็น 4K เหมือนกันนะครับนี่มีเปิดความเสถียรของวิดีโอได้แล้วก็เปิดความเสถียรวิดีโอเนี่ยมันจะ crop ลงอีกนิดหนึ่งและผมไม่ชอบเปิดความเสถียรวิดีโอมันชอบสั่นๆอ่ะประมาณนั้นแหละผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับการที่ปิดกับเปิดกันสั่นดูว่ามันจะสั่นแล้วก็มันจะแคบลงแค่ไหนอ่ะไปดูกัน วิดีโอกล้องหน้านะครับ โอ้โห HDR ดีมากเลย เยี่ยมเลยครับ วิดีโอดีครับมาก แต่แสงมันจะแบบว่า มันเพี้ยนนะมันส้มๆแสงมันส้มๆแต่คุณภาพดีจัดเลย วิดีโอ ultra wide
ปูไปไหน เรียกปูดิ โอ้ยปูกลับบ้านแล้วตัว ปูกลับบ้านแล้ว เด้ เด้
อันนี้แตะวัดแสงนะครับวิดีโอ Ultra Wide A71 5G นะครับเปิดกันสั่นดู รับได้เปล่า วิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันยังไม่ดีที่สุดอ่ะมันไม่มีกันสั่นเนาะแล้วก็เรื่อง Dynamic Range นะครับมันยังเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณต้องอาศัยการแตะชดเชยแสงเพื่อช่วยให้มันถ่ายได้ดี อันนี้มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย ultra wide เนี่ยผมต้องอาศัยแตะชดเชยนะครับแล้วมันสั่นๆอ่ะแต่ ultra wide ก็เปิด EIS ได้เหมือนกันนะครับเปิดได้เหมือนกันหมด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบตัวนี้เลยก็คือว่าวิดีโอมันอะคมชัดกว่า S10 Lite เห็นได้ชัดเนี่ยเดี๋ยวผมเอาวิดีโอขึ้นมานะครับรูปพวกต้นไม้พวกอะไรเนี่ยชัดเลยพวกหลังคาพวกอะไรนะฮะ เนี่ยต้นไม้เสาไฟฟ้าชัดเลยนะครับชัดกว่า S10 Lite อีก วิดีโอ 4K นะครับแสงน้อยน้อยมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าวันนี้ มัน ดวงจันทร์ส่องลงน้ำนะครับ ดู detail น้ำ ทำได้ดีมากเลยนะ A71 5G ดูสะพานครับ โอ้ S10 Lite นี่ขึ้นขาวๆเต็มเลยนะครับ detail ดีกว่าด้วย detail ดีกว่า ดูต้นไม้ดิ คมมาก ดูเงารถก็ได้ครับคมมาก ดูเนี่ย มันมี sharp ดูต้นไม้ นี่ 4K นะคมกว่าเลยอะ ผมคิดว่าน่าจะไปตีกับ S20 Series ได้ แต่อาจจะพวกสีสันอะไรอาจจะไม่สวยเท่า detail อาจจะไม่เท่าหรอก คือโดยรวมอาจจะไม่เท่า แต่ว่าน่าจะขึ้นไปแบบไปแตะๆเขาได้ S10 Lite นี่ผมรู้สึกว่ามันดีมากแล้วนะ แต่ผมรู้สึกว่าทำไม A71 มันดีกว่าอีกวะ อะไรประมาณเนี้ย ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ ทดสอบวิดีโอนะครับ A71 5G กับ S10 S20 Plus จะสังเกตว่า noise เพียบเลยนะครับของ A71 5G แต่ว่ารายละเอียดมันเก็บมาดีเพราะว่า น่าจะยอมแลก noise มา แต่ noise มันเยอะจริงๆอ่ะ ดูดิ แต่สีดีเลยนะ สีเขียวอ่ะเก็บดีด้วย มันไม่เหลืองไม่หมดนะ แต่โฟกัสมันไม่ดีเท่าฮะ เนี่ย noise เพียบเลยอะ แต่ผมทำไมรู้สึกกับชอบ A71 มากกว่า เนี่ย detail ตึก เห็น เนี่ยเทียบกับ Galaxy S เลยนะ คือผมว่าแม่งมีเหตุผลทางราคามันอยู่นะเว้ย ไม่ใช่แบบอีที่อยู่ดีทำมาขายแพงมันก็ไม่ใช่ปะ ทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลของมันอยู่ มันก็ดีอ่ะ คือน้อยมันเยอะจริงอ่ะ แต่ผมชอบ ไม่รู้ว่ะ แต่ว่าถ้าเอาเนียนก็ S20 พัดเนาะมันเนียนกว่าแน่นอน แต่ดูรายละเอียดตึกตรงนี้ชอบมากเลยนะ แม่งขุดจนเห็นอะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เนี่ยมีน้อยก็จริง 2.0 นะ ดู แต่ว่าน้อยมันเยอะจริงว่ะ น้อยมันเยอะมากครับ รอ Samsung อัปเดตครับ น้อยเพียบเลย ยับเลยอะ แต่ทำไมไม่รู้ผมกับชอบมีน้อยแบบนี้นะดูมันเห็น detail นะเนี่ย แต่ก็ถ้าแก้น้อยมาก็จะดีฮะ แต่ผมไม่ซีเรียสหรอกนี่มันแสงน้อยมากครับ โคตรน้อย เนี่ยสีต้นไม้ครับ ดูหน้าคุณตุ๊กตาสิ โอ้ยคนอีกหน้าหนึ่งสิวขึ้น อีกหน้าหนึ่งเนียนกิฟ แต่คนชอบ ultra wide ultra wide โอ้ ultra wide สู้ S20 ซีรีส์ไม่ได้ครับ เนียนกว่าเยอะ โอ้โหมืดเลย ยับเลย เดี๋ยวดูกล้องหน้านะ มาสลับกล้องได้ปึ๊บ โอ้โห จริงๆนะครับ A71 ดูฮะ ดู S20 ท้องฟ้านี่คือไปแล้วนะครับ ดูคมไหมล่ะเนี่ยแสงน้อย โบกมือหน่อยครับ เรื่องของพวกวิดีโอเรื่องของ ultra wide แต่อย่างที่บอกไปอ่ะมันไม่มีการสั่น แต่มันถ่ายวิดีโอได้ดีกว่าไง เข้าใจปะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีมาให้ก็คือวิดีโอแบบ live focus นะครับ ยังไม่มีมาให้ แต่ตัว S10 Lite มันจะมีวิดีโอแบบ live focus มาให้นะประมาณนั้น ส่วนการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ผมได้เอามาเทียบกับ S10 Lite แล้วกัน S10 Lite ผมคิดว่าผมพอใจอยู่ได้ครบวันพอๆกันเลย แต่จะลดเร็วกว่าสักประมาณ 1%ในการใช้ทุก 1 ชั่วโมง อย่างเช่น ดูหนังดู YouTube เนี่ย 1 ชั่วโมงปุ๊บ เปิดเสียงเท่ากัน หน้าจอสว่างเท่ากัน ดูไป 1 ชั่วโมงเนี่ย A71 จะลดเร็วกว่าประมาณ 1%แต่ต้องบอกก่อนว่า A71 5G ตอนนี้มันเป็นเฟิร์มแวร์ที่ยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะครับ มันยังทำได้ประมาณพอๆกันเลย ถ้า 100% นะ น่าจะอึดกว่านี้อีกนะครับ ตัว A71 ที่เป็น 4G ตอนนั้นมันใช้ Snap ใช่ไหมตอนนั้นจะแบตอึดมาก แต่เราต้องมาดูระยะยาวว่า Exynos ตัวเนี้ยจะทำแบตได้อึดขนาดไหน ตอนเนี้ยผมยังใช้มาไม่ได้แบบว่าครบเป็นเดือนอะไรเงี้ย คือผมต้องรีบเอามารีวิวก่อน เพราะว่าบางคนจะไปซื้อแล้ว เรารีวิวตามที่เราได้ทดลองได้ขนาดนี้ได้แค่นี้นะครับ มันอยู่ในการเรียนรู้แบตอยู่เลย แต่ผมพยายามใช้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ชีวิตผมจะใช้ได้แล้วประมาณนี้ ซึ่งก็ถือว่า ใช้ได้ครบวันณตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ไปลองอย่างอื่นให้ดูไว้ว่ามันอึดประมาณนี้แหละแต่เดี๋ยวในกลุ่มเนี่ยจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวซอฟต์แวร์มันอัปเดตมาอีกทีหนึ่งหรือผมจะมีเงินซื้อหรือเรี่ยรายเงินมาจากการขอบริจาคทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อมารีวิวให้ดูนะครับมาสรุปกันอีกทีนึงเป็นมือถือที่เปิดราคามาแพงมากเลยถ้าเทียบกับทุกวันนี้แต่ถ้าเทียบกันในซัมซุงด้วยกันถ้ามองซัมซุงมันไม่แพงหรอกแต่มือถือทุกวันนี้มันเปิดราคามาแบบ 5G มันลดราคามาถูกไงแต่ว่าอย่าลืมว่าเขาไม่มีศูนย์ที่ดีขนาดนี้ไม่มีอะไรที่บริการอะไรขนาดนี้แต่ว่าถ้าเราเทียบเรื่องสเปคจริงอ่ะถือว่าเปิดมาแพงถ้าผมให้นะสักประมาณ 16,900 17,900 เนี่ยยังโอเคเพราะว่ามันเป็นเริ่ม 5G ใหม่ๆอ่ะราคาเปิดมาแรงแต่ว่าอย่างที่เขาบอกเขาเน้นเล่นกับโอเปอเรเตอร์นะครับไปซื้อได้หมื่นนิดๆคุณซื้อได้เลยนะครับผมถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่มันให้มาก็ถือว่าเป็นชิปที่ออกมาแล้วทำให้กล้องเนี่ยผมไม่รู้นะเกี่ยวกันไหมน่าจะเกี่ยวเนื่องกันด้วยแหละทำให้กล้องเนี่ยถ่ายได้ดีกว่าเดิมแล้วก็เรื่องของวิดีโอได้คมชัดกว่าเดิมคมชัดกว่าอีตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งผมตกใจเลยอย่างที่ผมบอกผมกะมาถ่ายเล่นแต่แม่งดันถ่ายดีเว้ยก็เลยถ่ายไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยเสือกชอบใช้ไปเรื่อยๆยิ่งชอบคุณตัดคำว่า A แม่งออกไปอะลองมองว่ามันเป็น S อะคือผมว่าแม่งจะแตะๆคือเหมือน S NT อะประมาณนั้นเลยนะครับผมพูดได้ว่าผมมี S10 Lite อยู่ในมือไงข้อพิจารณาอย่างที่บอกไปไม่มีกันสั่นราคาเปิดแพงแล้วก็หลายๆเรื่องมันจะเป็นเรื่องจิ๊กๆจ้อยๆแต่ว่าเรื่องที่มันดีกว่าชาวบ้านมันก็มีไงจิ๊กๆจ้อยก็แบบหักลบกันไปแล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและ A71 5G ต้องขอลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ